คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผม Heng เจ็ดแปดเก้า Channel กับเกม Wild of the Killing นะครับ เกมสล็อตค่าย PG นั่นเอง ก็อยู่กับค่ายเกมดีๆ อย่าง ufatwin แปดแปด นะฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ไปฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเวลาครับ ลุยฮะ มาถึงก็ปั่นทิ้งปั่นขว้างเช็คดวงเช็คราบเช็ครายจ่ายไปก่อนฮะ โอ้โห สวยเหลือเกิน สวยเหลือเกิน ไปต่อฮะ อ้าว อ้าว ชมนิดชมหน่อยทำเหลืองนะครับ โอเค แหม ครับชมนิดชมหน่อยทำเหลืองนะครับ ไปต่อฮะ ไปต่อ โอ้โห สวย very good แต่คิงล่วงมาผมซื้อเลยไป ปิดก่อนฮะ อะไรวะเนี่ย ไป ไม่เข้าครับ ไม่เข้าฮะ ยังไม่เข้าครับ ไปต่อฮะ ไปต่อฮะ โอ้ย ซื้อแม่งแล้วครับ ไม่รอแล้วครับ เพิ่มก่อนครับ มันน้อยไปฮะ อันนี้มันก็เยอะไปครับ ลดก่อนครับ โอเคฮะ อยู่ในมาตรฐานที่โอเค อู้ มีของแถม มีของแถม สาม สอง สาม สาม ไม่มาครับ สองก็ยังโอเคฮะ คูณทีละหนึ่ง คูณทีละสองครับ บวกไปครับ คูณทีละสอง สิบ ไม้เริ่มสวยฮะ โอเค ขยับหนีคูณหนึ่งไปก่อน วายไปอยู่สักไกลเลยนะเธอ คิงมาเต็มที่เต็มหน้ากระดาน โอ้โห ไม่แค่คูณสาม โอเค ถุงเงินถุงทองจะไม่ร่วงเลยเหรอ ถามจริง เออ เวลีกูด ยาวอื้อ
Wow.
ยาวเว้ย ไปต่อ อื้อ ช่องสาม
Oh my God!
เหรียญตั้งไม่ร่วงฮะ ครับ ไปต่อ ครับ ไม่มา ปึ๊บ โอ้ช่องสองแจ็คไม่เข้าครับ ไปต่อที่ครับ จะรออะไรฮะ ยังไม่เข้าครับ เดี๋ยวก็เข้าเองฮะ เดี๋ยวก็เข้าเองครับ สวยสิบลงมากหวายสวย very good จัดไปครับ จัดไปเปลี่ยนเป็นคิง แจ็คสวยครับ เปลี่ยนเป็นวายอย่างนี้ได้บวกแน่นอนฮะ รู้เรื่องเลยครับ ช็อตนี้ very good โอ้โห สวยจริงๆ สวยจริงๆ เจ็ดครับ แล้วเหรียญตั้งสี่ไม้ฮะ แจ็คสวยครับ เป็นไปตามคำขอฮะ ขอทุกเม็ดฮะ ตบ ช่องสามกับ ช่องสองครับสลับกันเฉย มาต่ออีกไม้เดียวพี่ขอเถอะอย่าปล่อยพี่เคว้งเลยฮะอย่าปล่อยพี่เคว้งคว้างเลยครับสิบสวยครับโอเค แจ็คกะคิงครับแจ็คกะคิงฮะโอ้โหขาดคิงช่องสองครับขาดแจ็คช่องสองฮะ ไม่เป็นไรครับมีกำไรผมโอเคหมดครับเยอะมีน้อยช่างมันครับ ขอให้จบออกมามีกำไรเป็นพอครับ ไปต่อครับปั่นปั่นความไปไป ลุยดีครับจะรออะไรมีของแถมขอสามขอสองครับหนึ่งหนึ่งสองสองสวยโอเค ไปครับไปครับ สิบเอ็ดไม้คูณทีละสองมีเพิ่มมีเพิ่มมีบวกเพิ่มไปครับปลดล็อกก่อนไหม ไม่ปลดแต่บวกไม้มาก็ไม่เป็นไรฮะ ปลดล็อกก่อนครับปลดล็อกคูณหนึ่งก่อนครับขิงร่วงลงมาลูก ไม่ร่วงฮะ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ครับแจ็คมาแจ็ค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 พี่ขอโอเคสวยมาตามคำขอครับขอสิบช่องสามสวยครับขออะไรได้หมดอย่างนี้รับเละฮะ เออ ลืมขอครับช็อตนี้ วายมาครับโอ้โหช่องนี้มันน้อยเหลือเกินครับ เอมาคิงมาสวยฮะ เปลี่ยนเป็นสิบไปสิบสิบหรือเอ แจ็คครับ ไปไป สิบสาม เจ็ดไม้คูณสิบสามโอ้ชุดใหญ่ไปกับพริบครับลูกนี้รู้เรื่องฮะโอ้ยสิบอ้าว สิบไปไหน ไม่เป็นไรครับไปต่อเลยครับจะรออะไรครับลุยต่อครับคูณสิบห้าแล้วด้วยแจ็คไปมาบวกไม้เพิ่มเกินมา อึ๊บ โอเค ช็อตเล็กๆช็อตน่ารักฟุ้งฟิ้งเอ๋ลวงช่องสอง ไม่ลวงฮะไม่ลวงฮะ ต่อไปต่อ คิวไม่มีช่องสามครับมาหน่อยเถอะเพื่อนโอเค very good ลวงลงมาช่องสามหรือแจ็คครับโอ้สวยงามเป็นไปตามคำขอแจ็คครับเป็นแจ็คแจ็ค คิงโอ้คิงคิงโอ้คิงไม่มาช่องสองครับ เหลือจ่าเชื่อ คิงมา ไม่มาครับโอ้คิงไม่มาครับ สิบสิบก็ยังไม่มาครับ วายมาสองช่องอย่างนี้เป็นเรื่องครับรู้เรื่องกระเบื้องแตกครับโอ้สวยงามเหลือเกินนะต่อเนื่องไหมไม่ต่อครับโอ้ไปต่อฮะไปต่อเหลือไม้สุดท้ายโบบะโบบะรับโชคไปเลยฮะ สิบอ่า โอ้ ครับ พอครับมีกำไรแล้วฮะแค่นี้พอครับ ยังไงก็ฝากช่องของเราด้วยนะครับ Heng เจ็ดแปดเก้า Channel ฝากค่ายเกมดีๆอย่าง ufatwin แปดแปด ฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดทุกอย่างกดให้ยับครับเพื่อให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบาย